ออกไปเลย มาทำไมล่ะไปกินนมอ่ะ ใครจะว่ากินนมก่อนนะเอาของมาให้จังออกไปก่อนโอ้ย มิ่งครับ มิ่งดูอาการ สวัสดีครับพลายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับ โอ้ เอา เสียเข้าข้อครับเมื่อกี้ซนดื้อมากเลยพังเข้าของทั้งบ้านเลย อะไรออกมาเล่นน้อยๆกับมาได้เอ้ยพ่อแม่แม่ก็ได้
ไปแล้วไปแล้ว
ครั้งแค่เดียวบ่
เดี๋ยวไว้ก่อน พักยกก่อน
<laughs> เหนื่อยครับเหนื่อยพากันเหนื่อยทั้ง
ผู้คุมเหนื่อยแล้วผู้คุมเหนื่อย
ทุกคนเลยอ่ะผู้คุมเหนื่อยแล้วครับ
พักยกไว้ก่อนครับ
เฮ้ยไม่หางเดียวเคี้ยวตุ้ยตุ้ยเลยอ่ะ ตัวหนาปึ๊กเลยเรา หลังคลอดเรานี่แม่แบบว่าเราไม่รักษาหุ่นเลยเนาะ โอ้ดูอย่างแม่แป้งสิหุ่น slender เชีย อย่าไปเทียบใส่เขาอะไรแม่ไปสั่นนะ อีฉันมันคนอวบคนอ้วนเนาะ อ้วนแต่ก็น่ารักแม่นมาพออ้วนเฮ้ยไปนะ นมก็โตโตเลี้ยงช้างให้ทั้งศูนย์มั้งนี่ ดูลูกชายครับ ลูกชายขัดใจแล้ว พ่อแม่คุมไม่อยู่ครับโอ้ดื้อมากเลย เฮียครับ มิ่ง เฮ้ยไปทัก ไปหลังว่าครั้งคือเก่าคนนั้นเนี่ย มิ่งครับ มิ่ง มิ่งเอ้ย มิ่ง งอนครับ ทั้งโกรธทั้งงอนเลย
ไปฟ้องแม่แล้ว
พ่อแม่ไปฟ้องแม่หรือเปล่าไม่รู้
ฟ้องแม่แล้ว
มานี่เร็ว มา มิ่ง ก็ยังว่ามาไปมาไปเนาะพ่อนี่ ไปกันได้ มาเร็ว มา งอนอะไรนักหนาเรามาเดี๋ยวปล่อยออกมาเร็ว ไปกินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวปล่อยออกมา เดี๋ยวให้เล่นลุกมา อะไรกิน อะไรกินน้ำกันครับผม <laughs> มาเร็ววิ่งเร็ว ดูกินนมแล้วก็เมื่อกี้วิ่งเล่นหมดเมื่อกี้ปล่อยออกพ่อเปาปล่อยออกมานอกคอกครับโอ้โห ไล่ แบบ ภาษาอีสานคือลัดนะครับคือว่าแบบ ไล่ต้อนไล่อะไรกลัวไปพังนั่นพังนี่โอ้ กลัว ก็ธรรมดาละเนาะเด็กหน่อยเนาะเพราะว่ามันก็ไปทั่วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเล่นรถอย่างเงี้ยครับไปดันโอ้ยเนาะ แล้วไม่ใช่แรงน้อยๆเนาะ ช้าง เฮ้ย ให้อะไรกินนมกันเด้อพ่อด้า เดี๋ยวสิไปแลเหรียญใหม่ด้า หางดีครับ สวัสดีเจ๊ สวัสดีค่ะ หางดีดูตาครับ ในตาสีบลอนด์ครับอะไรนะสีน้ำตาล เขามายัง ให้อะไรกินน้ำกันกลับมาได้อย่าท่านเขามา ไปก่อนลูกไปก่อน ออกไปเลยพ่อเว้นออกไปเลย ออกไปเลยนะ ออกไปเลย มาทำไมล่ะไปกินนมอ่ะ ใครจะว่ากินนมก่อนนะออกของมาให้จังออกไปก่อนเลยครับ อาจจะบ้า มาเลย นี่ไง ดู โอ้ย เหนื่อยครับ ออกมานอกรั้วก่อน พ่อรู้ว่าเราอยากออกมาลูก ใจเย็นๆ เดี๋ยวให้คุณตาคุณยายกินข้าวก่อนเนาะ เข้าใจไหม ดูครับดู อ้อนครับ ดูมือ อ้อน เฮ้ย โอ้ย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  มิ่งมงคล แท็กซี่โตเปล่า ดูอาการเนี่ยอยากออกมาข้างนอกครับ <laughs> ลูกช้าง ตัวนี้ก็ยังไม่ง่วงครับสักครู่หนึ่งก่อน ดูเลยอยากออกมาอยู่ดู กวักเรียก โอ้นี่เสียงรถ ไม่ตกใจแล้วครับไม่ตกใจโอ้ยเหมือนเดิมไหม ดูสิเป็นไง เสียงยังครับ ดูครับดูปฏิกิริยาครับลูกช้างจะเป็นอย่างไร ได้ยินเสียงรถ ฮิฮิ ฮิฮิ ต้อง ขออนุญาตอยู่นอกรั้วนะครับบนสูงครับลูกบนสูงเลยดิ อ้าวกินแล้วไม่บนสูงแล้ว อะไรอยากมากนอกนะ ยังว่า อะไรอยากออกมาข้างนอกครับพ่อ เปิดประตูให้อะไรหน่อยเร็ว พ่อครับพ่ออ้วนครับ พ่ออ้วนครับหน้าตากับเศร้าสร้อยเหงาหน่อยเอ้ย อะไรอยากมาข้างนอกสิครับ ปล่อยอะไรนะครับผม พ่อครับ <laughs> ดูหน้าตาครับ ดูคุณแม่ สบายใจเนี่ยแต่ลูกใครจะไปใช้ เบิ่งกันแลกกันเด้อพ่ออ้วนเอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละเห็นไหม มาครับคนนี้ครับ มามิ่งมาเร็ว มา อะไรอยากออกพ่อ พ่ออ้วนครับ พ่ออ้วนครับไปลาจ้ะครับอะไรอยากออกครับ อะไรอยากออกบ่ ฮะ มาเร็ว อะไรอยากออกพ่อ ดูครับมาวนเวียนอยู่แถวรั้วครับแถวประตูรั้ว อยากออกมาวิ่งเล่นครับเดี๋ยวคุณตาคุณยายกินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวจะปล่อย ครับวันหนึ่งก็จะให้เขาเล่นสัก สองครั้งสามครั้งครับ แล้วก็เอาไป ถึงเวลานอนก็สักพักหนึ่งนะครับก็จะเป็นเวลานอนของเขาแล้ว ช้างน้อยก็เหมือนเด็กครับเนาะ นอนพักผ่อน นี่นะครับ เชือกนี้นะครับ เสียงคนเสียงคางครับเรียกลูกมาเลยครับ อันนี้คือพายลันตานะครับนู่นอยู่ไกลครับผม ตอนแม่หางดีตกวันนั้นฝนตกหนักมาก แล้วก็ลูกเห็บตกด้วย ระทึก ช้างงาหลุดด้วยเชือกนี้แหละครับหลุดมาหาแม่หางดี เหมือนที่น้องเสือก็ผมเคยบอกไป เชือกนี้แหละครับ <laughs> โอ้ย ขันดากใส่พ่อเลยบ่ บ่ก็พ่อเลยนะ พ่อดัก พ่อเปิดประตูให้อาลาออกไปเลย อาลาอยากออกก็บ่ได้ออกพ่อ พ่ออ้วนนี่บ่เคยปล่อยอาลาคือพ่อเปาเลยครับ ก็เราดื้อเนาะจะปล่อยได้ไงอะไรบ่ดื้อนะครับ อะไรสัญญาพ่อ อะไรสัญญาพ่ออะไรสิมาพังของแล้ว สิพังรถแท่นโอ้ย มิ่งครับ มิ่งดูอาการโกรธนะครับอย่างเงี้ยกัดงวงเนี่ยอยากออกมาใช่ไหม มาปล่อยผมจักเทียเนาะ อยากออกมาใช่ไหมเราอ่ะอยากออกอยู่พ่อ พ่อปล่อยอะไรสักครับผมอะไรอยากออกพ่อ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอุ้ยเป้าเป้าเป้า <laughs> มันควงงวง โอ้ยดูแม่ เอ้ยนะคักขนาดนะเจ้านะ นมก็ใหญ่อวบก็อวบเฮ้ยมาจากไหนมันไงล่ะเจ้า คนมีลูกหน่อยเนาะก็ธรรมดาแหละเนาะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งบ่เพราะอ้วนว่าสันเด้เหมือนคนนะครับ คน เหมือนมนุษย์เราเลยเนาะ สาวรุ่นที่ว่า มีน้องคนแรกนะครับ ผิวพรรณจะ เปล่งปลั่งครับออร่าออกเลยแหละครับรู้ออกเลยว่า เป็นสาวไม่ลูกอ่อน <laughs> คือฉันนี่แหละเพราะอ้วน ฉันอ้วนมา บ่อ้วนฉันอวบซื่อๆตาก็ปลอยปริบปริบเหมือนกันครับอันนี้ก็ยืนหลับเหมือนกัน ครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับพายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับ เข้ามาดูมิ่งเยอะๆหน่อยนะครับ เข้ามาดูมิ่งเยอะๆหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์นะครับ ครับผมขอบคุณพ่อเริญแม่วอนครับที่ให้คำปรึกษาต่างๆน้องเสือน้องสิงห์ครับผู้ ปลุกปั้น แม่หางดีครับขอบคุณช่องพายบัวบานครับ ที่ทำให้แม่หางดีรู้จักไปทั่วโลก ช่วงหนึ่งเนาะช่วงนั้นเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ แล้วจะ พบกับคลิป ที่น่ารักคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ